เดี๋ยวกับตัวรถพร้อมติดตั้งฟิล์มกรองแสงมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็จะได้เป็นทรงเดิมๆนะคะ ไม่โหลดเตี้ย ไม่แต่งไม่ซิ่ง ไม่ทำไม่ remap นะคะ คันนี้จะได้รถเดิมๆนะคะ ตัวนี้ติดตั้งพร้อมแม็กไลเนอร์สวยๆมาให้แล้วพื้นท้ายกระบะให้กระจกมองข้างสามารถปรับไฟฟ้าได้นะคะ ปรับซ้ายปรับขวาได้เลยนะคะ คันนี้เลขไมล์16,000 กิโลพวงมาลัยแบบ multifunction เกียร์ธรรมดา 6 เกียร์พร้อม เบาะผ้าเดิมๆจากโรงงานเลขไมล์16,000 กิโลพร้อมกล้องถอยหลังนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหารถปีใหม่ไมล์น้อยๆนะคะ พี่ฝนขอแนะนำเป็นคันนี้เลยค่ะ ISUZU DMAX 1.9 Cab SDA เกียร์ธรรมดาปี 2022 เลขไมล์หลักหมื่นเท่านั้นเองค่ะ เดี๋ยวพาชมรถคันนี้นะคะว่าสภาพจะน่าใช้กันขนาดไหนนะคะ มาในส่วนของด้านหน้าของตัวรถนะคะ ตัวนี้เป็นโฉมปี 2022 กระจังหน้าก็เป็นแบบเดิมๆ standard เดิมๆจากโรงงานเลยค่ะลูกค้านะคะ ได้รถสีขาวนะคะ คันนี้ไฟหน้าแบบธรรมดา มีไฟเลี้ยวมาให้ ไฟตัดหมอกไม่มีนะคะ ตัวนี้เป็นรุ่น SDA นะคะ จะได้ในส่วนของด้านข้างก็จะได้เป็นล้อแม็กเดิมๆจากโรงงานนะคะ ยางติดรถมาให้แบบนี้เลยนะคะ เป็นของ Bridgestone นะคะ ตัวนี้ยางตรงรุ่นตรงตามรถพร้อมดิสเบรกมีมาให้แบบนี้เลยนะคะ ภายในห้องเครื่องภายในใต้ท้องก็สวยๆใสๆนะคะ clean ๆเลยนะคะ กระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถพร้อม ติดตั้งฟิล์มกรองแสงมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็จะได้เป็นทรงเดิมๆนะคะ ไม่โหลดเตี้ย ไม่แต่งไม่ซิ่ง ไม่ทำไม่ remap นะคะ คันนี้จะได้รถเดิมๆนะคะ ตัวนี้ติดตั้งพร้อมแม็กไลเนอร์สวยๆมาให้แล้วพื้นท้ายกระบะ ไม่มีริ้วรอยใด ๆนะคะ พร้อมแม็กยางชุดให้มาเดิมๆเลยนะคะ คันนี้นะคะ มีกล้องมองหลังมาให้ด้วย เดี๋ยวไปดูด้านในกันค่ะ ว่าจะได้ออปชันอะไรบ้างสำหรับตัวรถคันนี้นะคะ แคปเปิดได้เหมือนเดิมนะคะ กระจกไฟฟ้า central lock มีมาให้ กระจกมองข้างสามารถปรับไฟฟ้าได้นะคะ ปรับซ้ายปรับขวาได้เลยนะคะ คันนี้เลขไมล์16,000 กิโลพวงมาลัยแบบ multifunction เกียร์ธรรมดา 6 เกียร์พร้อม เบาะผ้าเดิมๆจากโรงงานเลขไมล์16,000 กิโลพร้อมกล้องถอยหลังนะคะคันนี้เลยนะคะสำหรับใครที่ต้องการรถกระบะมือ 2ผ่อนถูกๆนะคะ เลขไมล์15,000 โลได้เป็นตัวนี้เลยค่ะ ISUZU DMAX 1.9 Cab SDA ปี 2022 คันนี้เลยค่ะ ติดตามมาได้เลยนะคะ ที่ทรงพลรวมยนต์รถกระบะมือ 2 กาญจนบุรีค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คันหน้าค่ะ